สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ก็มี ราคาเริ่มต้นตั้งแต่250 บาทขึ้นไปครับผมลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนได้เลยครับผมมาเริ่มเป็นพระสมเด็จ รายการที่1เลยครับผมนี่ พร้อมเลี่ยม พร้อมใส่ตลับมาเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นรายการที่1นะครับผม ขออนุญาตเปลี่ยนกล้องแป๊บนึงครับผมนี่ เหมือนเกจจะเอียงไปทาง ซ้ายขององค์พระนะครับผม หรือขวามือของเราอะครับผมนี่ เกจจะเอียงไปทางขวานะครับองค์นี้ นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นหมายเลข1นะครับผมถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหมายเลข1ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่2ครับผม นี่ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่2นะครับผม นี่ครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นรายการที่2ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่3ครับผม อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ฐานแซมครับผมนี่ จะเป็นรายการที่3นะครับผมนี่ครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมครับผมองค์นี้ นี่ครับ ครับผมอันนี้เป็นรายการที่3ครับผมราคา250บาทครับต่อไปเป็นพระสมเด็จปกโพครับผมรายการที่4ครับผม นี่จะเป็นพระสมเด็จปกโพครับผมนี่รายการที่4ครับผม ครับอันนี้เป็นรายการที่4ครับผมราคา250บาทครับต่อไปเป็นพระสมเด็จปกโพหมายเลข5ผม นี่ครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จปกโพหมายเลข5ครับผมนี่ เป็นปกโพ9ใบนะครับจะเป็นของ ทางหลวงพ่อกวยหรือเปล่าครับผมครับเป็นพิมพ์นี้ครับผมเนี่ย นี่ครับเป็นพิมพ์นี้เลยนะครับผมเป็นปกโพ9ใบนะครับผมจะเป็นของทางหลวงพ่อกวยหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะครับแต่ ของหลวงพ่อกวยก็จะเป็นประมาณพิมพ์นี้นะครับผม นี่ข้างหลังตอกพศ น่าจะเป็น39นะครับผมเนี่ย39หรือเปล่า นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหมายเลข5ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จ ฐานแซมครับผมหมายเลข6ครับผมนี่ ก็จะเป็นฐานแซมหมายเลข6ครับผมองค์นี้ นี่ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมครับผมองค์นี้ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผม นี่ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหมายเลข6ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จ หมายเลข7ครับผมอันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับผมหมายเลข7นี่ครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลข7ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข8ครับผมนี่เป็นพระสมเด็จหมายเลข8นะครับ นะครับอันนี้เป็นหมายเลข8ครับผมราคา250บาทครับต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข9ครับผม นี่ครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลข9ครับผมราคา250บาทครับต่อไปเป็นพระสมเด็จปกโพหมายเลข10ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นพระสมเด็จปกโพหมายเลข10นะครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลข10ครับผมราคา250บาทครับต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมหมายเลข11ครับผม นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับผม หมายเลข11ครับผมองค์นี้ นี่ครับผมอันนี้หมายเลข11ครับผมราคา250บาทครับต่อไปเป็นพระรอดครับผมหมายเลข12ครับผม อันนี้เป็นพระรอดหมายเลข12นะครับผมองค์นี้ นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลข12ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญห่วงเชื่อมหมายเลข13ครับผมหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าครับผมอันนี้เป็นหมายเลข13ครับผมเหรียญห่วงเชื่อมครับผม นี่ครับผมเป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลข13ครับผมราคา250บาทครับต่อไปเป็นหมายเลข14อันนี้เป็นเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคครับผมนี่เป็นหมายเลข14ครับผมเป็นเหรียญอายุยืนครับผม นี่ครับ นี่ครับผมข้างหลังตอกโค้ดชัดเจนครับผม นี่ปี2517ครับผม หลวงปู่ศรี วัดเขาถ้ำบุญนาคครับผมนี่ครับอันนี้เป็นหมายเลข14ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข15อันนี้เป็น พระเนื้อผงพุทธคุณหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผมนี่ เป็นพระเนื้อผงพุทธคุณหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผมหมายเลข15ครับผมองค์นี้ นี่ครับผม นี่ข้างหลังมี ตอกโค้ดนะครับผมตายางวัดหรือเปล่าน่าจะใช่ตายางวัดนะเนี่ย เป็นแบบนี้เนื้อหาเก่าๆเนี่ยครับผม เนื้อหาแห้งๆเก่าๆเลยครับองค์นี้นะครับผม นี่แห้งมากเลยเก่าๆเลยพระเนื้อผงพุทธคุณหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคหมายเลข15ราคา250 บาทครับ ต่อไปก็เป็นชุดหลวงปู่ทวดนะครับผมนี่ได้มาอีกหนึ่งชุดวันนี้ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือครับผม อันนี้น่าจะบล็อกวอลจุดหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะนี่ บล็อกวอลจุดครับผมวันนี้พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานเลยครับผมนี่ หลวงปู่ทวดหลังหนังสือบล็อกวอลจุดครับผม นี่ครับพร้อมเลี่ยม กันน้ำ พร้อมแขวนพร้อมใช้งานเลยครับผมองค์นี้ นี่ครับบอกว่าจุดครับผมหลวงพ่อทวดวัดจางให้ครับผม นี่ อันนี้ก็จะเป็นหมายเลข16ครับผมอันนี้ผมแบ่งปันอยู่ที่300 บาทครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่าน หมายเลข17ครับผมนี่ เรียมมาใช้งานมาเก่าๆเลยครับผมนี่ไข่ว่านขึ้นเต็มเลยครับ นี่ ไข่ว่านขึ้นเต็มเลย หลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับผมองค์นี้ นี่ครับ ไข่ว่านขึ้นเต็มเลยครับผมองค์นี้ นี่ครับ นี่ อันนี้ก็หมายเลข17อันนี้ผมแบ่งปันอยู่ที่300 บาทครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อทวดหลังเตารีดครับผมนี่ หลังเตารีดก็ได้มา2องค์ครับผมนี่พร้อมเลี่ยมเก็บผิวมาแล้วนะครับผมอันนี้เลี่ยมเก็บผิวไว้แล้วนะครับผม หลวงพ่อทวดหลังเตารีด นี่ มีคราบเบ้าคราบอะไรเต็มเลยนะครับผมนี่วันนี้ก็ได้มา2องค์ครับผม หรือว่าเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ครับผม นี่ครับผม ขออภัยด้วยครับ <laughs> กล้องไม่โฟกัสต้องขออภัยด้วยครับ นี่ก็เป็น หลวงปู่ทวดหลังเตารีดครับผมนี่ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นรายการที่18นะครับผมนี่เดี๋ยวผม ไล่ส่องให้ดูชัดๆนะครับผม นี่ครับ อันนี้รายการที่18อันนี้ผมแบ่งปันอยู่ที่500บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่19ครับผม นี่ก็เป็นรายการที่19นะครับผมนี่คราบเบ้าก็ยังติดอยู่เลยนะครับผมนี่ นี่ครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นรายการที่19ครับผม อันนี้ผมแบ่งปันอยู่ที่500บาทครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน รายการที่20ครับผมนี่คราบไข่ว่านก็ขึ้นเต็มเหมือนกันนะครับ แต่ข้างหลังนี้ก็จะเห็นเป็นเขาเรียกอะไรเม็ดแร่หรือเปล่านี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับไข่ว่านก็ขึ้นเต็มเหมือนกันนะครับ องค์นี้ องค์ที่20ครับผมองค์นี้ นี่ครับ นี่ครับผมเม็ดแร่ นี่ครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นรายการที่20อันนี้ผมแบ่งปันอยู่ที่600บาทครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแค่ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ